สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่รอนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมที่มีเนื้อเรื่องบนมือถือนะ ต้องบอกกันนะว่าเกมในคลิปนี้ มีแต่เกมคุณภาพทั้งนั้นนะครับผมคัดสรรเกมเทพๆมาให้เพื่อนๆแล้วนะ เกมอันดับที่ สิบก็ผม Six Guns ต้องบอกกันว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวคาวบอยที่มีเนื้อเรื่องก็เอาเกมประดับเครื่องไว้ได้ ต้องบอกว่านี่คือเกมฟรีด้วยนะ คือเราสามารถเล่นเนื้อเรื่องได้ครับผม ซึ่งต้องบอกกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมภาษาไทยด้วย เพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องได้นะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าใครได้พักจากการเล่นเนื้อเรื่องเกมนี้ต้องบอกกันว่ามีบท multiplayer ด้วยนะ เพื่อนๆสามารถไปดวลปืนกับผู้เล่นคนอื่นได้แบบออนไลน์นะครับผมเป็นไงโคตรเทพนะ ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวคาวบอยที่เป็นภาษาไทยด้วยเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ เก้า Sky Children of the Light ครับผมต้องบอกว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ ถ้าใครเป็นคนขี้เบื่อหรือว่าเล่นเกมอะไรก็เบื่อไปหมดเนี่ยลองเอาเกมนี้ประดับเครื่องไว้ได้ครับผมเพราะนี่คือเกมที่น่าสนใจมากๆภายในตัวเกมเป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตเนี่ยก็เล่นครับผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย หรือเราสามารถหาเพื่อนในเกมก็ยังได้ครับผมเพราะในเกมนี้มันไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวนะ คือรวมในหลายประเทศอยู่ในเกมนี้ครับผม เราจะเจอคนต่างชาติเยอะมากมายเลยในเกมนี้ เราสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าหาเพื่อนในเกมนี้ได้ครับ เราเข้ามาในเกมเราจะเจอกับเพื่อนต่างชาติเยอะแยะมากมายแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะ มันเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องอ่านซับเนื้อเรื่องก็สามารถเข้าใจเนื้อเรื่องได้ครับผมเป็นไงเจ๋งไหมเกมนี้ที่สำคัญเนี่ยลูกเล่นของเกมนี่คือเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นหรือว่าเครื่องดนตรีเนี่ยมีหลากหลายอย่างให้เราได้ใช้ด้วยครับผม เราสามารถตามหาเครื่องดนตรีที่เราชอบได้ แล้วก็บรรเลงเป็นเพลงได้เลยนะในเกมนี้ต้องบอกกันว่า ถ้าชอบเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องระบบไม่ซับซ้อน หรือว่าเราสามารถหาเพื่อนในเกมได้ งานภาพกราฟิกในเกมก็สวยงามและการสร้างเนี่ยเอาเกมนี้ประดับเครื่องไว้ได้ครับผมเกมน่าเล่นแบบนี้เปิดให้เราเล่นฟรีด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ แปด Gangstar Vegas Mafia Game ครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวป่วนเมืองหรือว่าชอบเล่นเกมแนวที่มี story มันๆเนี่ยเอาเกมนี้ประดับเครื่องไว้ได้ ต้องบอกกันว่าได้เป็นเกมฟรีอีกเกมที่น่าเล่นมากๆนะ ซึ่งภายในตัวเกมมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องเดียวก็ผมมีในเรื่องเสริมเนี่ยเยอะมากๆนะ คือในเรื่องหลักนี่สนุกมากๆอยู่แล้วนะ แต่ในเรื่องเสริมก็สนุกไม่แพ้กันนะ ใครที่ชอบในเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนเกมนี้ก็มีในเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนเหมือนกันครับผม มีอีเวนต์ด้วยว่าภารกิจเนี่ยเยอะมากๆในเกมนี้นะ เพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเล่นในเรื่องก็ได้ เพราะนี่คือเกมภาษาไทยอยู่แล้วนะ เพื่อนๆสามารถเข้าใจในเรื่องได้ครับผม หรือว่าเข้ามาในเกมนี้ แล้วก็ออกไปป่วนเมืองหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เพื่อนอยากทำได้นะ อีเวนต์เนี่ยเยอะมากๆครับผม ตัวละครก็เยอะด้วยอาวุธปืนก็เยอะเหมือนกันครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยไปเกมฟรีด้วยครับผม เกมอันดับที่ เจ็ดครับผม Life is Strange ภายในตัวเกมมันคือน่าสนใจมากๆนะ คือเราต้องเล่นในเรื่องเป็นหลักอยู่แล้วครับผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเลย ที่สำคัญเนี่ยต้องบอกกันว่าในเรื่องของเกมนี่คือน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะ เรื่องราวในเกี่ยวกับสาวมัธยมคนนึงครับผมที่มีพลังวิเศษสามารถย้อนเวลากลับไปได้ คือเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอะไรอย่างนี้ เราสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ครับผม แต่ว่าเวลาเราย้อนเวลากลับไปก็จะมีอะไรอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วก็ผมไปเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่หกก็ผมเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ The Walking Dead Season หนึ่งก็ผมต้องบอกกันว่าถ้าใครชอบเล่นเกมในเรื่องเกี่ยวกับผีดิบซอมบี้เนี่ยเอาเกมในประดับเครื่องไว้ได้เลยก็ผมความเจ๋งเกมนี้คือเราสามารถโต้ตอบหรือว่าโต้กลับในเรื่องได้ด้วย คือเราสามารถเลือก choice ได้นะ การเลือก choice หรือว่าการเลือกทำอะไรบางอย่างในเกมเนี่ยคือมีเยอะมากๆครับผมมีหลากหลายซีนมากๆที่เพื่อนๆต้องเลือกทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้คือมีหลากหลายซีนมากๆที่เพื่อนๆเนี่ยต้องตัดสินใจครับผมคือต้องบอกว่าในเรื่องเกมเนี่ยคือเข้มข้นมากๆถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวที่เกี่ยวกับผีดิบซอมบี้อยู่แล้วหรือว่าชอบเกมที่มีในเรื่องเข้มข้นก็เพื่อนๆสามารถเอาเกมนี้ประดับเครื่องไว้ได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ ห้า Green Grass ครับผมได้เป็นเกมแนวที่มีในเรื่องที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะ คือต้องบอกกันว่าเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆครับผม แน่นอนนี่คือเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นอยู่แล้วนะ เราเข้ามาในเกมปุ๊บเราต้องเล่นในเรื่องครับผม เราต้องเล่นในเรื่องเป็นหลักเลยก็จะมีเป็นบทบทไปนะ มันอารมณ์คล้ายๆเกมแนวผจญภัยนะ ก็จะมีบางฉากบาง cutscene เนี่ยเราต้องต่อสู้ด้วย เคยโดนดาบโดนกระบี่อะไรอย่างงี้นะฮะมันอารมณ์คล้ายๆเกมแนวกำลังจีนภายในอะไรอย่างงี้ ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวที่มีเรื่องแล้วก็มีฉาก cutscene อะไรเยอะแล้วก็ภาพสวยมากๆก็เอาเกมมาดับเครื่องก็ได้ครับผมความจำน้อยมากๆถ้าเทียบกับกราฟิกขนาดนี้นะคือเข้ามาในเกมไม่เล่นในเรื่องเราจะมาพร้อมกับสาวน้อยคนหนึ่งแล้วก็ม้าตัวหนึ่งนะเราก็ต้องปกป้องเธอแล้วก็ออกผจญภัยอะไรอย่างงี้นะถ้าใครสนใจก็เล่นโหลดใต้คลิปแล้วก็ผมเป็นเกมฟรีด้วย เกมอันดับที่สี่ก็ผม Forgotten Memories ต้องบอกกันว่าถ้าใครชอบในเกมแนวสยองขวัญมากกว่าเนี่ยนี่แล้วก็ผมเอาใจเกมสยองขวัญกันบ้างนะสำหรับใครที่เป็นสายสยองขวัญอยู่แล้ว หรือว่าคอสยองขวัญอยู่แล้วก็เกมนี้ต้องลองดูนะ เพราะว่าในเกมนี้งานภาพหรืองานเสียงต่างๆที่คือมาเต็มมากๆครับผมคือในเรื่องเกมนี่คือเราตื่นมาที่สถานที่แปลกๆเราไม่รู้ว่าที่ไหนด้วย เราก็ต้องตามหาเด็กสาวคนหนึ่งอะไรอย่างงี้ ระหว่างที่เราตามหาก็จะมีก็จะมีพวกสิ่งน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยคอยตามหลอกหลอนเรานะเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผม ถ้าใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ สาม Submerge ต้องบอกกันนะว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะในเรื่องของเกมนี่คือน่าติดตามไม่แพ้กันด้วย ต้องบอกกันนะว่างานภาพหรือว่างานเสียงต่างๆเกมนี่คืออลังการการสร้างมากๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในเกมไม่คือจมไปใต้น้ำทะเลหมดเลยนะเราก็ต้องผจญภัยหรือว่าเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผม มันอารมณ์คล้ายๆเกมเอาชีวิตรอดเกมหนึ่งอ่ะเราก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้ แล้วก็ปกป้องน้องชายของเรานะและเราต้องสำรวจสถานที่ใหม่ๆหรือว่ามีเกาะใหม่ๆให้เราเนี่ยสำรวจอยู่ตลอดเวลาก็ผมเพราะงั้นไปเกมและแก้ปริศนาด้วย จะมีสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่ในเกมนี้เยอะแยะมากมายแล้วก็ผม ถ้าใครสนใจเกมแนวผจญภัยก็เอาเกมประดับเครื่องไว้ได้นะ เกมนี้ภาพสวยมากๆเลยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วก็ผม เกมอันดับที่ สอง The Wolf Among Us เป็นเกมในเรื่องเกี่ยวกับหมาป่าก็ผมต้องบอกกันนะว่าในเรื่องของเกมนี้คือมันมากๆนะ เป็นเกมในเรื่องที่น่าสนใจเกมนะเพราะว่าเราสามารถเลือกสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราพูดได้ครับผมแล้วสิ่งที่เราเลือกนั้นน่ะจะมีผลกับในเรื่องของเรานะในเรื่องเกมนี่คือเข้มข้นแล้วก็น่าติดตามมากๆนะไม่ต้องกังวลเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้วก็ผมเพื่อนสามารถเล่นในเวลาว่างได้นะ ที่สำคัญถึงแม้ภาพกราฟิกในเกมจะสวยงามหลังการการสร้างก็ตามเถอะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ครับผมสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่หนึ่งก็ผม The Adventures of Tintin หรือว่าการผจญภัยของตินตินนะ ต้องบอกว่าเกมนี้น่าสนุกไม่แพ้กันครับผม คือต้องบอกกันนะว่าเกมนี้ถอดแบบออกมาจากหนังเลยก็ว่าได้นะ คือหนังเรื่องนี้มันสนุกมากๆอยู่แล้วครับผม แต่ว่าพอเป็นเกมนี้ก็สนุกคนละแบบนะ คือในเกมเนี่ยเราจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครตินตินครับผม คือตินตินเนี่ยเป็นตัวละครตัวเอกในหนังครับผม แล้วก็ในเกมนี้ด้วยนะ เราจะได้สวมบทบาทเป็นตินตินครับผม แล้วก็ไปผจญภัยในโลกกว้างในเกมนี้นะ คือไม่ใช่แค่ตินติน เราจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครตัวอื่นด้วยครับผม แล้วก็ผจญภัยในเกมนี้ ก็จะมีพวกปริศนาต่างๆเยอะแยะมากมายเลย จะมีฉาก cutscene หรือว่าจะมีภารกิจให้เราทำในเกมคือเยอะมากๆครับผม แล้วก็สนุกมากๆด้วย คือเล่นในเรื่องไปแล้วก็แก้ปริศนาไปครับผม ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ ในเรื่องของเกมนี่คือสนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆนะ เล่นเกมได้เหมือนเราได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยเลยก็ว่าได้นะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วก็ผมไม่ควรพลาดนะ สนุกมากๆเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นบอกกันได้ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าผมเซียวแค่มาแฟนบ๊ายบาย ดูคลิปต่อไปได้เลย มีเกมน่าเล่นอีกเพียบเลยครับผม